ยินดีต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ เห็นแล้วเคลื่อนไหวทันที สงกรานต์ เคลื่อนไหว หลังมีภาพแมท-ไฮโซพก ยืนใกล้ชิด ในงานปาร์ตี้ปีใหม่ ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์เคลื่อนไหวแล้ว หลังมีภาพแฟนสาว แมท-ไฮโซพก ยืนใกล้ชิดในงานปาร์ตี้ปีใหม่ กลายเป็นกระแสข่าวร้อนวงการบันเทิงรับปี 2566 หลังมีข่าวลือว่านางเอกซุปตาดัง อ้ำพัชราภาส่อแววเลิกไฮโซพก หลังจากที่ไร้เงาทั้งคู่ฉลองปีใหม่ด้วยกัน และในขณะเดียวกันก็มีกระแสข่าวลือว่าทางด้านอ้ำพัชราภาไฮโซพกเลิกกันเพราะมือที่ 3 แม้ก่อนหน้านี้ทางด้านแมทภีรนีย์เคลียร์ตกเป็นมือที่ 3 อ้ำไฮโซพกผ่านอินสตาแกรมแล้วว่าได้ออกมาชี้แจงถึงกระแสข่าวที่เกิดขึ้น โดยเผยความจริงว่าจากข่าวที่เกิดขึ้นแมทตัดสินใจว่าจะไม่เงียบ แต่จะขอชี้แจงครั้งเดียวทางนี้ เพื่อจะได้ฟังจากปากแมทแบบครบถ้วนไม่ตัดต่อและไม่แต่งเติมให้เข้าใจผิดนะคะ เรื่องมีอยู่ว่าแมทไปสังสรรค์ปีใหม่ โดยไปกับเพื่อนๆ ผู้จัดการไม่มีการนัดกับพี่พกแต่อย่างใด เป็นเพื่อนกลุ่มแฮงเอาท์กันมานาน ทุกครั้งที่ปาร์ตี้ก็จะได้เจอหรือไม่ได้เจอตามแต่โอกาส วันนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นพี่พกผายมือขึ้นมา จะว่าเพื่อดูแลน้องก็ได้ ไม่ใช่การจูงมือหรือจับมือถือแขนแบบชู้สาว ทั้งนี้แมทคุยกับพี่พกแล้วว่าเราต้องยอมรับในความไม่คิดเกินเลยไปของเราสองคน จึงทำให้ภาพที่น่าเข้าใจผิด อย่าแก้ตัวตรงจุดนี้ แต่ขอแก้ไขเพื่อยอมรับความผิดพลาด เมื่อทราบเรื่องว่าพี่อ้ำไม่สบายใจ แมทรีบส่งข้อความไปเพื่อขอโทษ และอธิบายในวินาทีนั้นเลย รวมถึงแชทของแมทกับพี่พกตั้งแต่แรก เพราะคิดว่าอย่างน้อยถ้าคนจะมีอะไรเกินเลยจริง ต้องปรากฏในแชทเพื่อให้พิจารณาในความบริสุทธิ์ใจค่ะ ลึกๆทุกๆท่าน มันไม่ควรเกิดขึ้น แต่เมื่อพลาดไปแล้ว ขอแก้ไขและปรับปรุงให้ถูกต้องแทนการแก้ตัวค่ะ ขอโทษจากใจอีกครั้ง และขอความกรุณาไม่แต่งเติมเรื่องให้บานปลายใหญ่โตนะคะ อย่าลืมว่ามีหลายคนต้องบอบช้ำ ขอบคุณค่ะ ในเวลาต่อมาได้มีการแชร์ภาพแมทภีรนีย์ไฮโซพกในงานปาร์ตี้ปีใหม่ที่เป็นข่าว โดยในภาพเป็นภาพที่ทั้งคู่ยืนอยู่ใกล้กัน โดยมีบรรดาเพื่อนๆ คนอื่นๆ ที่ถ่ายรูปแต่ทั้งคู่ไม่ได้มองกล้องเลย และไม่ได้มีการจับมือถือแขนแต่อย่างใด ล่าสุดทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์แฟนหนุ่มแมทภีรนีย์เคลื่อนไหวแล้ว หลังมีภาพแฟนสาวแมทภีรนีย์ไฮโซพกใกล้ชิดกันในงานปาร์ตี้ปีใหม่ โดยทางด้านสงกรานต์ เตชะณรงค์ได้ออกมาโพสต์ข้อความผ่านทางอินสตาแกรมว่า ไปกันใหญ่แล้วข่าว ไม่มีอะไรเลยครับ น้องๆ เขาเป็นเพื่อนกันมานานมากแล้วครับ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากทีนิวออนไลน์ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ